Yeah.
ครับสวัสดีพี่น้องชาว Garpor Variety นะครับ ช่วงนี้ห่างหายกันไปนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วครับ มาชี้เป้ากับรถจี๊ปมิตซูนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 4DR6 ครับผม เทอร์โบ 4x4 ทะเบียนพร้อมโอนครับ คันนี้ใส่ยางเบอร์ 33 แม็กนอกหยดน้ำ 5 วงครับ ราคาผู้ขายตั้งอยู่ที่ 420,000 บาทครับผม ราคา 420,000 บาทครับ เรือนไมล์ใช้ได้ ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ เกวัดน้ำมันใช้ได้ มีฟรีล็อกให้ครับ ระบบไฟติดทุกดวง อุปกรณ์แต่งครบครันครับ ตามในรูปเลยครับ มีหลังคาผ้าใบให้ด้วยครับผม รถสวยเดิมๆครับ ขับทางไกลได้สบายสบาย เครื่องดีช่วงล่างแน่นครับ เบรกดี รถอยู่สวนผึ้งนะครับ ราชบุรี ยังไงก็สนใจก็เดี๋ยวผมติดลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ จะมีเบอร์โทรของเจ้าของรถอยู่ ยังไงก็สนใจก็ลองติดต่อสอบถามไปดูนะครับ คันนี้เหมาะสำหรับวิ่งตากอากาศนะครับ ต่างจังหวัดนี่วิ่งสบายๆนะครับ ใช้ในสวนในไร่ ผมว่ารถประเภทนี้เหมาะกับต่างจังหวัดมากกว่าในเมืองนะ ยังไงก็ใครที่ชอบสไตล์นี้ครับ ลองสอบถามมาดูครับ คือเจ้านี้เขามีรถหลายคันนะครับ จากที่ผมได้เห็นมานะครับ จะเป็นเนี่ยครับ รถจี๊ปสไตล์นี้เลยครับ มีหลายประเภทหลายแนวครับ สวยๆเกือบทุกคันครับ ยังไงก็ลองติดต่อสอบถามไปดูนะครับ ส่วนลิงก์ที่ผู้ชมสอบถามขึ้นมาด้านล่างเนี่ย ถ้ามันลิงก์มันเข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนี่คือขายไปแล้วนะครับ แต่เกิดกดเข้าไปแล้วเข้าได้อยู่นี่คือยังไม่ได้ขายครับ แล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ด้านล่างคลิปครับ ยังไงก็ลองสอบถามกันไปดูก่อนครับสำหรับคนที่ชอบนะสำหรับวันนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ แล้วก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ รถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ